สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ต้องการจะลดน้ำหนักแล้วเข้าใจผิดนะคะคิดว่าคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยไม่สามารถกินอาหารประเภททอดประเภทผัดได้นะคะที่จริงแล้วอาหารประเภททอดประเภทผัดนี่กินได้นะคะทุกคน แค่เราปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกใช้น้ำมันให้เหมาะสมให้ดีต่อสุขภาพนะคะมันก็ไม่ทำให้เราอ้วนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ทิพย์จะนำน้ำมันอะไรมาใช้ในการทำกับข้าวนะคะแล้วทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะคะทุกคน
มันที่ทิพย์ใช้เป็นประจำในทุกวันนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวทำอาหารนั่นเอง คือเป็นน้ำมันที่ใช้ทำกับข้าวโดยเฉพาะนะคะทุกคน แล้วก็บางคนเขาจะเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยเวลาที่โดนความร้อนจะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์นะคะทุกคน ก็เวลาที่เรารับประทานนะคะ ร่างกายสามารถดูดซึมได้ไวมาก แล้วก็นำไปใช้พลังงานได้ทันที ไม่สะสมในร่างกายนะคะทุกคน ก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวทำอาหารลงไปในปริมาณที่เหมาะสมนะคะทุกคน เสร็จแล้วพอกระทะร้อนนะคะ เราก็จะใส่ปลาแห้งลงไปเลยนะคะ เมนูวันนี้ก็เป็นการทอดปลาแห้งในน้ำมันมะพร้าวทำอาหารนะคะ แล้วน้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยยังจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะทุกคน ช่วยเพิ่มไขมันดีแล้วก็จะช่วยลดไขมันเลวออกจากร่างกายเราด้วยนะคะ ถ้าใครที่จะลดน้ำหนักนี่เหมาะมากเลยนะ ที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยปลาทิพย์ก็แห้งเหลืองกรอบแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาตักให้สะเด็ดน้ำมันในกระชอนนะคะ จะเห็นว่าปลาเหลืองกรอบน่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือน้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยสามารถทำอาหารได้ทุกประเภทเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภททอด ประเภทผัดต่างๆ ผัดผักต่างๆ ไข่เจียว กระเทียมเจียวต่างๆเนี่ยก็มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำมันทั่วๆไปนะคะ มีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ทิพย์จะแนะนำเป็นเมนูที่ทิพย์ชอบทำเป็นประจำแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ ทิพย์ก็จะผัดเต้าหู้แผ่นเหลืองนะคะ ใส่กับถั่วงอกแล้วก็จะใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวทำอาหารในการทำกับข้าวทุกๆครั้งเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปพอเต้าหู้เหลืองนะคะ เราก็จะปรุงรสตามใจชอบได้เลยเนาะทีนี้ทิพย์จะไม่ทำกับข้าวด้วยการปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ คือทิพย์จะไม่กินน้ำตาลเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบรสไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทิพย์ชอบทำเป็นประจำก็คือผัดกะหล่ำใส่ไข่หรือใส่หมูนั่นเองค่ะ ถ้าใครที่คิดจะลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวทำอาหารแทนนะคะ ทุกคน น้ำมันที่เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก กินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือผัดถั่วงอกของทิพย์คือน่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่คิดเมนูทำอาหารเพื่อลดน้ำหนักไม่ออกนะคะ ทิพย์ก็แนะนำตามตามนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ทิพย์ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ